สวัสดีค่ะ โรงเรียนเรยีนาเชลีได้ถือกำเนิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่เป็นเวลาหลายทศวรรษ และในปีพ.ศ. 2555 นี้ ถือเป็นปีที่สำคัญอย่างยิ่งของพวกเราชาวอาซีทุกคน เพราะในปีพ.ศ. 2555 นี้ ถือเป็นปีที่โรงเรียนเรยีนาเชลีได้มีอายุครบ 80 ปีบริบูรณ์
โรงเรียนเรยีนาเชลีวิทยาลัย ได้ถือกำเนิดขึ้นในปี พ.ศ. 2475 โดยคุณแม่เบอร์นาร์ดและซิสเตอร์คณะอุสุลิน ซึ่งในระยะแรกๆของการเรียนการสอน หรือส่วนต่างๆภายในโรงเรียนอาจมีการติดขัดบ้างเล็กน้อย แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจของคณะซิสเตอร์ทุกๆท่าน จึงทำให้โรงเรียนของเราสามารถผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี และกลายเป็นโรงเรียนเรยีนาเชลีวิทยาลัยของพวกเราในปัจจุบัน และหนึ่งในคุณครูอาวุโส คุณครูนิตยา ฟางศิริวงศ์ ได้กล่าวแสดงความคิดเห็นว่า
คุณครูเป็นนักเรียนเรยีนา เข้าเรยีนาแต่อนุบาลเริ่มต้นเนี่ย คนเชียงใหม่ที่จะมาเรียนก็จะเป็นพวกลูกคนมีสตังค์ลูกเจ้าลูกอะไรแบบนี้จะมาเรียนเชียงใหม่มากพวกนี้จะเป็นศิษย์เก่าที่พระองค์คุณนิดมาอยู่ตอนนั้นก็จะมีได้คลุกคลีอยู่กับซิสเตอร์ฝรั่งแต่พวกนี้เขาเป็นลักษณะที่ว่า ทำอะไรด้วยใจจริงๆอ่ะเข้าใจไหมเสียสละแล้วซึ่งประเทศแล้วกลับมาอยู่เมืองไทยก็รักเมืองไทยจริงๆไม่ใช่อยู่เฉพาะเรยีนาโดดๆเราจะเอื้อต่อเรยีนาพระไทยมงฟอร์ตสมัยที่คุณนี่เป็นนักเรียนในแข่งกีฬาสีรวมกัน3โรงเรียน แล้วซิสเตอร์ของเราเนี่ยก็ไปสอนที่มงฟอร์ตนักเรียนเรยีนารุ่นก่อนเนี่ยจะเป็นนักเรียนที่เก่งภาษามากมงฟอร์ตก็จะเก่งคณิตศาสตร์ใช่ไหมโดยเฉพาะยิ่งภาษาฝรั่งเศสเนี่ยจะเก่งมากเพราะว่าซิสเตอร์แต่ละคนนี่ส่วนมากเป็นฝรั่งอะเนาะคุณนี้ก็ได้เรียนกับพวกนี้เนี่ยพื้นฐานเด็กเรยีนาในสมัยก่อนภาษาอังกฤษนี่จะค่อนข้างเก่งถึงแม้จบแค่ม.3 ก็เก่งมาก
ปัจจุบันโรงเรียนเรยีนาเชลีวิทยาลัย ได้มีการพัฒนาและปรับปรุงสื่อการเรียนการสอน รวมไปถึงส่วนต่างๆภายในโรงเรียน ให้มีความสอดคล้องกับนักเรียน และโลกปัจจุบันมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ในปี พ.ศ. 2555 ทางโรงเรียนยังได้มีการจัดทำเข็มกลัด 80 ปีเรยีนา และร่วมกันจัดสร้างโรงยิมเนเซียม อาคารหลังใหม่ เพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสครบรอบ 80 ปีเรยีนา
สุพิชา จันวิบูลย์รายงาน สวัสดีค่ะ